สวัสดีค่ะนักเรียนป.4 ที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้คุณครูสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ชีวิตดีไม่มีสารเสพติดนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้คุณครูจะสอนในเรื่องของสารเสพติดว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วสารเสพติดนั้นมีอยู่ด้วยกันกี่ประเภทนะคะ สารเสพติดนั้นมันมีโทษต่อร่างกายของเรายังไงบ้าง แล้วเราจะมีวิธีป้องกันติดสารเสพติดได้อย่างไรนะคะ สำหรับความหมายของสารเสพติดนะคะ สารเสพติดก็คือสารที่เสพเข้าไปในร่างกายไม่ว่าโดยวิธีใด แล้วทำให้ร่างกายต้องการสารนั้นในปริมาณที่เพิ่มขึ้น และไม่สามารถหยุดเสพได้ อีกทั้งยังส่งผลทำให้ร่างกายทรุดโทรมและภาวะจิตใจไม่ปกติ ต่อไปนะคะจะยกตัวอย่างบุหรี่เป็นสารเสพติดที่มีพิษร้ายแรงนะคะ เนื่องจากบุหรี่นั้นมีสารที่เรียกว่านิโคติน ซึ่งสารนิโคตินนั้นจะมีผลต่อผู้สูบเองและผู้ใกล้ชิด แล้วจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้มากมายนะคะ ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 บุหรี่นั้นจะทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรม จะเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปอด โรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบ โรคหัวใจ ถ้าผู้หญิงที่สูบบุหรี่มากๆนะคะ อาจทำให้แท้งบุตรได้ ข้อ 2 บุหรี่จะทำให้ ประสิทธิภาพการทำงานของปอดลดลงนะคะ เพราะปอดนั้นทำหน้าที่ในเกี่ยวข้องกับการหายใจนะคะ ปอดจะเปรียบเสมือนกับ อวัยวะที่กรองสารที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ อย่างบุหรี่เวลาที่สูบบุหรี่เข้าไปปอดก็จะทำหน้าที่ในการกรองสารนะคะ ดังนั้นคือมันก็จะส่งผลกระทบต่อทำให้ปอดนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะคะ แล้วก็ยังทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบด้วย เกิดโรคความดันเลือดสูงนะคะ ข้อ 3 บุหรี่นั้นทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหารไม่ดี ทำให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารมัน 4 บุหรี่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทไม่ปกติหมอง มึนงง มือสั่น ขาดความอดทน และอารมณ์เสียง่ายนะคะ ข้อ 5 บุหรี่นั้นจะทำให้เสียบุคลิกภาพ เพราะว่าผู้สูบบุหรี่จะมี ลักษณะฟันดำนะคะ ปากดำ มีเหงือกดำด้วย แล้วก็มีกลิ่นปากนะคะ เพราะว่าสารที่อยู่ในบุหรี่ก็จะ ออกมาเวลาที่สูบบุหรี่เข้าไปสารมันก็จะไปเกาะอยู่กับปากกับเหงือกกับฟันนะคะแล้วก็จะทำให้มีกลิ่นปากด้วยแล้วอีกอย่างคือจะมีกลิ่นตัวที่แรงมากนะคะข้อ 6 ผู้สูบบุหรี่จะเป็นที่รังเกียจของบุคคลรอบข้างนะให้เกิดความรำคาญต่อผู้อื่นเพราะว่ากลิ่นบุหรี่นั้นเป็นกลิ่นที่มันไม่ได้กลิ่นหอมเหมือนกับน้ำหอมนะคะเวลาแล้วก็เป็นอันตรายด้วยสำหรับคนที่เขาไม่สูบบุหรี่นะคะเขาก็จะหลีกเลี่ยงมีบางคนก็ได้กลิ่นบุหรี่แล้วเกิดอาการแพ้อย่างเงี้ยนะคะก็จะถือว่าบุคคลที่สูบบุหรี่นั้นเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจนะคะไม่ควรอยู่ใกล้เลยแล้วก็ทำให้เกิดความรำคาญด้วยนะคะข้อ 7สิ้นเปลืองเงินในการซื้อบุหรี่แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลในการสูบบุหรี่ด้วยนะคะบางทีที่เวลาที่จะไปซื้อบุหรี่มันก็ต้องใช้เงินเนาะในการที่จะไปซื้อบุหรี่นะคะบางทีก็สิ้นเปลืองนะคะแล้วก็เผื่อสูบบุหรี่ไปนานๆเข้านะคะมันก็จะเกิดโรคต่างๆตามมามันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาด้วยที่คุณครูอธิบายมาเนี่ยจะเป็นผลกระทบของบุหรี่นะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน7หัวข้อนะต่อไปเนี้ยนะคะจะเป็นงานละงานนะคะก็คือคุณครูจะให้นักเรียน ตอบคำถามลงในสมุดนะคะลงในสมุดนะ คำถามนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน3ข้อนะคะ3ข้อนี้ให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงในสมุดแล้วก็ตอบคำถามนะคะตอบคำถามบางข้อก็จะเป็นคำถามตามความเข้าใจของนักเรียนนักเรียนก็ตอบมาได้เลยนะอย่างคำถามข้อที่1นะคะนักเรียนมีวิธีหลีกเลี่ยงพิษภัยจากบุหรี่อย่างไรนะคะให้เขียนอธิบายมานะบางทีเราเห็นคนที่ กำลังสูบบุหรี่นะคะเราหลีกเลี่ยง นะคะ จากควันบุหรี่นั้นยังไงหรือเวลาที่คนที่เขาจะมายื่นให้เราลองบุหรี่นะคะเราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยง นั้นยังไงนะคะข้อ1นะข้อ2บุหรี่นั้นเป็นสารเสพติดนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรต่อผู้สูบบุหรี่พอนักเรียนเห็นคนที่สูบบุหรี่นะคะหรือว่ามี การยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่นั้นนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรนะคะนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรนักเรียนก็อธิบายมาได้เลยนะข้อ2ข้อ3โทษของการสูบบุหรี่นั้นมีอะไรบ้าง อธิบายมาพอเข้าใจจำได้ไหมคะโทษของการสูบบุหรี่มีอยู่ด้วยกัน7ข้อนะคะมีอยู่ด้วยกัน7ข้อนะใน7ข้อนั้นให้นักเรียนเขียนตอบลงมาในข้อ3นะคะ ก็เขียนมาหมดเลยนะคะหรือว่านักเรียนอาจจะเขียนมาตามความเข้าใจของนักเรียนก็ได้นะคะอีกครั้งนะคะมาทบทวนอีกครั้งเนาะสำหรับโทษของบุหรี่นะคะมีอยู่ด้วยกัน7ข้อนะคะไปดูข้อที่1นะข้อ1บุหรี่นั้นจะทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมนะคะทำให้เกิดโรคต่างๆได้มากมาย ถ้าผู้หญิงนะคะที่สูบบุหรี่จัดก็อาจทำให้แท้งบุตรได้นะคะ ข้อ 2 ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของปอดลดลง ทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบ เกิดโรคความดันเลือดสูง ข้อ 3 ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหารไม่ดี เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร ข้อ 4 ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทไม่ปกติ มีอาการสมองมึนงง มือสั่น ขาดความอดทน อารมณ์เสียง่าย ข้อ 5 เสียบุคลิกภาพ เพราะผู้สูบบุหรี่จะมีฟันดำ ปากดำ เหงือกดำ มีกลิ่นปากและกลิ่นตัวที่แรง ข้อ 6 ผู้สูบบุหรี่เป็นที่รังเกียจของบุคคลรอบข้าง และก่อให้เกิดความรำคาญต่อผู้อื่น และข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ จะสิ้นเปลืองเงินในการซื้อบุหรี่และค่ารักษาพยาบาลจากการสูบบุหรี่ ที่คุณครูทบทวนให้นะคะ ให้นักเรียนนำไปตอบคำถามข้อที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากในเรื่องของการต่อต้านสารเสพติดด้วยนะคะ ถ้ามีใครที่ให้เราลองสารเสพติดก็ปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าสารเสพติดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ